สวัสดีค่ะ วันนี้ครูรัชนีจะมาแบ่งปันวิธีสานตะกร้าจากหลอดกาแฟหรือหลอดพลาสติกนะคะ ด้วยอีกวิธีการหนึ่งนะคะ ด้วยวิธีง่ายๆสไตล์ครูรัชค่ะ เรามาดูขั้นตอนการทำกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราเลือกกล่องก่อนนะคะ ส่วนขนาดขึ้นอยู่กับที่ท่านผู้ชมนะคะ ต้องการขนาดเล็กขนาดใหญ่นะคะ เราได้กล่องแล้วเราก็จะตัดฝากล่องออกนะคะ ทั้งสี่ด้านเลยค่ะ ทีนี้ตรงกลางมันจะเหลือที่ว่างนะคะ เราต้องการให้เรียบ เราก็จะตัดกระดาษอีกชิ้นหนึ่งนะคะ ขนาดเท่ากับช่องที่ว่างนะคะ ปิดลงไปให้พื้นที่เรียบเสมอกันค่ะ ทีนี้เราก็จะใช้นะคะ ปูด้วยผ้าลายหรือผ้าสีพื้นก็ได้นะคะ วันนี้ครูใช้ผ้าลายค่ะ เราจะติดด้วยกาวร้อนต่ำจากขอบปากข้างบนลงมาประมาณ หนึ่งจุดห้า ถึง สอง เซนนะคะ แล้วก็พับด้านข้างเข้าค่ะ เราจะใช้ด้านผ้านะคะที่เป็น ด้านผิดนะคะ ออกด้านนอกนะคะ ด้านถูกเข้าด้านในชิดกับกล่องนะคะ ติดเข้าไป ติดให้รอบเลยนะคะ ทีนี้เราก็ดึงขึ้นมานะคะ พลิกกลับขึ้นมาดึงบุลงไปด้านในของกล่องค่ะ เราก็ค่อยๆจัดให้เรียบนะคะ ส่วนด้านในเราก็จะใช้กาวนะคะ ติดเข้าไปก่อน พอดึงผ้าให้เรียบนะคะ ให้ตึงกดลงไปค่ะ เราจะทำทั้งสี่มุมนะคะ ให้เท่ากันค่ะ ส่วนจุดรอยต่อเราจะเอาไว้เป็นจุดสุดท้ายนะคะ เราก็จะดึง ถ้าเราดึงเรียบทั้งสี่มุมมันก็จะง่ายนะคะ แล้วก็พับนะคะ พับซ้อนกันเข้าไปนะคะ ทีนี้เราก็จะ ทำตรงก้นนะคะ ตรงก้นของตะกร้านะคะ ด้วยการใช้กระดาษแข็งนะคะ แล้วเราก็หุ้มด้วยผ้านะคะ อันนี้เราจะใช้ขนาดให้เล็กลงมาจาก ขอบด้านในนะคะ เพื่อที่จะให้เขาวางไว้ด้านข้างในให้วางง่ายแล้วก็ สนิทพอดีค่ะ แล้วก็พับทั้งสี่มุมนะคะ เราจะเริ่มพับฝั่งตรงข้ามกันก่อนนะคะ จะทำให้ง่ายแล้วก็เรียบด้วยค่ะ แล้วก็พับเก็บ แนะนำนะคะ คนที่ฝึกใหม่ไม่ควรใช้ผ้ามันนะคะ ในการหุ้ม ถ้าผ้ามันจะทำยากค่ะ ให้ใช้ผ้าที่ไม่มีเนื้อมันนะคะ ถ้าเนื้อมันเขาจะลื่น ทีนี้เราก็กดทับลงไปนะคะ ก็จะทำให้พื้นตะกร้าของเราเรียบสวยนะคะ ทีนี้ส่วนด้านนอกนะคะ เราก็จะกำหนดจุดนะคะ ครูจะกำหนดประมาณ หนึ่งจุดห้า เซนนะคะ ส่วนท่านผู้ชมต้องการให้ห่างก็สามารถที่จะขยายหรือถี่ก็ขยับเข้าได้นะคะ เราจะกำหนดช่องกี่ช่องก็แล้วแต่แต่ให้ลงเลขจำนวนคู่นะคะ อันนี้ครูกำหนด ครูกำหนดช่องลงไปโดยรอบนี้จะอยู่ประมาณ สามสิบแปด ช่องนะคะ ถ้าเรากำหนดจำนวนคู่นะคะ เขาก็จะเวลาสานก็ลายเขาจะลงล็อกพอดีค่ะ ข้อสังเกตนะคะ เราจะติดฝั่งตรงข้ามนะคะ ค่ะ แล้วก็ให้ให้หลอดของเรามันแห้งก่อนนะคะ ให้กาวแห้งให้ติดดีก่อน ขั้นตอนต่อไปนะคะ จะเป็นการถักเปียนะคะ เพื่อที่จะปิดตรงส่วนด้านล่างของตะกร้านะคะ ให้มีความแข็งแรงแล้วก็ปิดรอยให้สวยด้วยนะคะ เราจะใช้หลอดต่อกันเป็นเส้นยาวนะคะ จำนวนสามเส้นค่ะ วันนี้จะใช้วิธีการถักเปียสามนะคะ อันนี้คือวิธีง่ายนะคะ เราก็ไขว้นะคะ จะเริ่มขวาก่อนก็ได้ ซ้ายก่อนก็ได้นะคะ เราก็ถักไปเรื่อยๆนะคะ ให้ได้ความยาวตามที่เราต้องการคือรอบตรงส่วนก้นตะกร้าไปเลยนะคะ หรือบางคนนะคะจะถักยาวเผื่อไว้ตรงปิดปากเลยก็ได้นะคะ เป็นเส้นยาวเลย เมื่อเราได้แล้วนะคะ เราก็จะติดนะคะ อันนี้จะช่วยยึดให้เขาแน่นด้วยนะคะ เราใช้เข็มหมุดนะคะ กดเพราะว่า กว่ากาวเขาจะแห้งนะคะ อาจจะใช้เวลาหน่อย ต้องให้กาวแห้งก่อนนะคะ เราถึงจะเริ่มสาน ถ้ากาวไม่แห้งนะคะ เราไปสานแล้วมันก็จะทำให้หลุดออกง่ายด้วยนะคะ พอสังเกตนะคะ เราจะใช้หลอดที่มีเนื้อนิ่มนะคะ ในการถักเปีย ถ้าหลอดที่มันเนื้อแข็งหรือที่เป็นเกลียวนะคะ อันนี้จะถักไม่สวย นะคะ ส่วนตัวโครงนะคะที่เป็นตัวยืนเราจะสามารถที่จะใช้หลอดแข็งได้ นะคะ ที่เป็นเกลียวมันก็จะทำให้แข็งแรงขึ้นนะคะ อันนี้คือเทคนิคง่ายๆนะคะ ต่อไปเราก็จะ ใช้สีส้มนะคะ หลอดสีส้ม ต่อเป็นเส้นยาวประมาณสี่ สี่หลอดสั้นนะคะ มันก็จะ หุ้มพอดีนะคะ แล้วก็เกยนิดหน่อย ทีนี้จะเริ่มสานนะคะ ครูจะสานทีละสามเส้นลายขัดธรรมดาค่ะ จะเริ่มสานสามเส้นเลย ก็เหมือนทุกคลิปนะคะ ถ้าใครคนไหนที่ดูครูสานตะกร้ามาก่อน ก็จะเห็นว่าเริ่มสาน เอ่อ เริ่มสานสามเส้น หรือคนไหนจะสานมากกว่านั้นก็ได้นะคะ สี่เส้นห้าเส้น ตามที่เราถนัดนะคะ แต่นี้ครูเริ่มสามเส้นให้เราเห็นชัดเจนนะคะ จะสานไปด้านซ้ายด้านขวาได้หมดนะคะ ขึ้นอยู่กับเราถนัด บางคนถนัดซ้ายก็ไปทางซ้ายได้นะคะ ก็สานลายขัดธรรมดา นะคะ เราก็ค่อยๆจัดให้ให้หลอดของเรา รีดให้เขาแบนด้วยนะคะ ตัวสานนะคะ แนะนำให้ใช้หลอดที่มีเนื้อนิ่มนะคะ ถ้าเนื้อแข็งๆก็จะไม่สวยอีกนะคะ แล้วก็มันไม่ค่อยเรียบนะคะ ก็จะเกิดความแตกต่างระหว่างเนื้อแข็งกับเนื้อนิ่มนะคะ พอมาชิดกันแล้วนะคะ เราจะสอดซ้อนกันเข้าไปตามลายขัดนะคะ แต่ละเส้นจะจบที่เส้นเดียวนะคะ เราเริ่มสามก็จะจบที่สามเส้นนะคะ แต่เขาจะซ้อน นะคะ สอดขัดซ้อนเข้าไปเรื่อย จะช่วยให้ตะกร้าของเราแข็งแรงด้วยนะคะ ตรงนี้สำคัญนะคะ เวลาจบนะคะ ถ้าเราทำลายไม่ถูกนะคะ ตรงนี้ลายเขาก็จะไม่ไปด้วยกันนะคะ แต่ถ้าเราทำตัวยืนนะคะ ได้ ลงจำนวนเลขคู่นะคะ ก็จะไม่มีปัญหา เพราะฉะนั้นเวลาเราแบ่งช่องแบ่งให้ลงตัวนะคะ ถ้าไปจบที่เลขคี่เราจะสานลาย ไม่เหมือนกันเลยค่ะ ก็จะได้แบบนี้ค่ะ ต่อไปเราก็เริ่มแถวที่สี่ที่ห้าที่หกนะคะ สานแบบนี้ไปเรื่อยๆจนเต็มนะคะ จนถึงขอบปากตะกร้าเลย นะคะ วิธีนี้จะง่ายกว่าทุกคลิปนะคะ เพราะว่า กล่องที่เป็นโครงเราจะไม่ถอดออกนะคะ แล้วก็จะช่วยให้ตะกร้าของเรานั้นแข็งแรงยิ่งขึ้นด้วยนะคะ อันนี้ก็จบ พอดีนะคะ ถึงขอบปากนะคะ แถวสุดท้ายเนี่ยครูจะใช้ตั้งสี่เส้น เพราะว่าให้ให้ความสูงเขาถึงขอบปากพอดี แล้วเราก็จะพับเก็บไปด้วยนะคะ ถ้าเราสานเยอะแล้วนะคะ การบังคับมันจะยากขึ้นนะคะ เราก็พับเก็บไปด้วยนะคะ มันจะสลับนะคะ เราจะเอาเส้นด้านล่างพับเก็บกลับออกมาข้างนอก มันก็จะช่วยล็อกให้ตัวตะกร้าของเรานั้นแข็งแรงยิ่งขึ้นนะคะ สี่แถวก็จะจบแล้ว เราก็สอดเก็บเหมือนเดิมนะคะ แต่ละแถว เราก็สานไปลายลายเดิมเลยค่ะ ซ้อนเก็บ ให้ครบทุกเส้นค่ะ ก็จะถึงขอบปากพอดีนะคะ ทีนี้จำนวนเส้นก็ขึ้นอยู่กับความสูงของตะกร้านะคะ ว่า เอ่อ เราต้องการ เอ่อ สูงมากน้อยแค่ไหนก็อยู่ที่ขอบ ขอบกล่องกระดาษของเรานะคะ เราก็จะเก็บไปด้วยนะคะ ตอนนี้เราเริ่มจะเก็บขอบปากนะคะ เราจะเอาเส้นด้านล่างนะคะ เก็บออกมาด้านนอกพับ แล้วก็สอดตามลายนะคะ ลายขัดเหมือนเดิม อันไหนที่มัน มันสอดยากหน่อย เราก็สามารถที่จะใช้กรรไกรนะคะ กดไปได้ หรือว่าเป็นเหล็กแหลมนะคะ เราก็สามารถที่จะใช้ช่วยดันได้นะคะ อันนี้เราจะเอา เอาเส้นที่อยู่ด้านล่างพับออกมาข้างนอกนะคะ แล้วเราก็ใช้กรรไกรตัดส่วนที่ยื่นออกนะคะ เราจะเก็บทุกเส้นนะคะ ให้ครบนะคะ อ่า ก็ ก็เก็บเล็มออกให้เรียบร้อยนะคะ ตัดออกให้เรียบร้อย อ่า เราเก็บด้านนอกเรียบร้อยนะคะ ส่วนที่เหลือข้างบนเราจะตัดออกค่ะ เส้นที่อยู่ด้านในนะคะ เรายังไม่เก็บ เราจะตัดให้เท่าๆกันนะคะ ทีนี้เราก็จะเอาอีกเส้นหนึ่งสอดเข้าไปนะคะ ให้มันเป็นลายขัดเดียวกัน แล้วเราก็จะพับเก็บด้านในระหว่างกล่องกับตัวที่เราสานนะคะ ค่ะ ก็พับเก็บทุกเส้นนะคะ ให้เป็นลายเดียวกัน เก็บแล้วก็กดนะคะ หรือบางคนอาจจะใช้ตัวหนีบนะคะ เวลาใส่กาวแล้วใช้ตัวหนีบช่วยก็ได้นะคะ อ่า ก็เก็บแล้วก็กดให้เรียบนะคะ ค่ะ เรียบร้อยนะคะ เราก็ใช้กาวของเราติดระหว่างตัวกล่องนะคะ กับตัวที่เราสานให้เขาเป็นชิ้นเดียวกันนะคะ แล้วก็เรียบนะคะ ทีนี้เราก็จะติดด้วยตัวที่เราถักนะคะ เก็บขอบปากค่ะ แล้วก็ตรงไหนที่มันไม่ค่อยเรียบเราก็ใช้เข็มหมุดนะคะ กดยึดเอาไว้ก่อน ค่ะ ขั้นตอนนี้ ก็เป็นขั้นตอนที่ ต้องใช้ความระวังหน่อยนะคะ กาว เขามีความร้อนนะคะ ระวังมือด้วยค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ต่อไปมาดูวิธีทำหูตะกร้ากันนะคะ เราจะใช้หลอดต่อนะคะ ประมาณสามเส้นเล็กนะคะ อันดับแรกวางเป็นไขว้กากบาทก่อนนะคะ แล้วใช้เทปใสติดนะคะ แล้วก็ใช้ตัวสีน้ำตาลวางตรงกลางนะคะ ทีนี้วิธีถัก ง่ายๆนะคะ จากสีน้ำตาลนะคะ จากขวาไปซ้าย นะคะ สีส้มก็ตามแบบเลยนะคะ อันนี้คือวิธีง่ายสุดค่ะ ก็จะได้ลายออกมาแบบนี้ค่ะ ความยาวขึ้นกับเราชอบนะคะ ถ้าเราต้องการหูยาวเราก็ถักยาว ต้องการหูสั้นเราก็ทำสั้นนะคะ ทีนี้เราก็ติดหูเข้าไปนะคะ โดยการสอดสาน ไปตามลายเลยนะคะ เก็บ ให้แน่น นะคะ เราก็จะล็อกให้เขาอยู่ พับไปตามลายเลยค่ะ ถ้าคนไหนเคยสานคลิป ที่ครูเคยลงให้ดูนะคะ เคยทำ ทำแบบเดียวกันเลยค่ะ ก็พับเก็บ นะคะ ให้เรียบร้อย เราจะสอดไปตามลายนะคะ จนสุดเลยก็ได้ หรือเราจะสอดนิดนึงแล้วเราก็ตัดออกก็ได้นะคะ แต่ต้องล็อกให้แน่นนะคะ อันนี้จะเพิ่มความแข็งแรงให้หูตะกร้าด้วยนะคะ สามารถที่จะใส่ของหนักได้ ทั้งสองข้างนะคะ เราจะทำเหมือนกันค่ะ ค่ะ เราก็เสร็จสองข้างแล้วนะคะ ตอนนี้เราได้ตะกร้ามีหูสองด้านแล้ว แต่ทีนี้เราจะเก็บด้านล่างของก้นตะกร้านะคะ เรายังไม่ได้ปิด เราก็ใช้กระดาษแข็งแล้วก็บุด้วยผ้าเหมือนเดิมค่ะ แต่กระดาษแข็งชิ้นนี้จะใหญ่กว่าชิ้นที่อยู่ด้านในนะคะ ก็ตามก้นตะกร้าเลยค่ะ ความกว้างนะคะ เราก็ ทำเหมือนเดิมค่ะ เราก็ใส่กาวร้อนลงไปนะคะ ก็ปิดลงไปค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ตะกร้าสวยน่ารักจากหลอดกาแฟหรือหลอดพลาสติกของเรานะคะ ที่ครูรัชนีมาแบ่งปันวันนี้ก็ได้จบลงแล้วค่ะ ท่านผู้ชมท่านใดดูแล้วชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแล้วกดกระดิ่ง เพื่อไม่ให้พลาดคลิปวิดีโอดีๆจากช่องเราค่ะ